ไม่เจอกันนาน
ค่ะนี่
สวัสดีครับป้าแมว
เลยเนาะ
ไม่ได้เจอกันนาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เลยนี่ช่องป้าแมวก็มีใช่ไหมคะชื่อช่องอะไรนะป้าแมว
ชื่อช่องอะไรครับผม
ป้าแมวตลาดบอนสีค่ะ
ป้าแมวตลาดบอนสีนะโอ้โหคนดูเยอะมากเลยตอนนี้นะคะ
บอล
ค่ะ
อ่ะไปกด subscribe กันได้เลยนะคะ
แป๊บนึงป้าแมวรับโทรศัพท์ก่อนนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไฟพาท่านผู้ชมดูก่อนนะท่านผู้ชมดู
โอเคครับ โอ้อันนี้มีแต่บอล่เทพๆทั้งนั้นเลยนะครับ
บอนสีดางๆเยอะมาก เดี๋ยว
อืม
ให้ป้าแมว
มาแนะนำ
มาบอกราคาเนาะแล้วก็
โอ้โห น้องแมว
แนะนำด้วย สวัสดีน้องแมวสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีน้องแมว
น้องแมวอยู่บ้านป้าแมวด้วย
นี่นะครับ โอ้โห กวนอูนะครับ
โอ้โห
เยอะมากนะครับ โอ้โหเพชรพันล้านนะครับ อันนี้เป็นไซส์ อันนี้มะขวานเต็มเลยนะเปล่าครับ
แนะนำให้กับน้องฝ้าย
นี่ค่ะท่านผู้ชมมีอะไรบ้างคะป้าแมว
อ่ะเดี๋ยว
อืมอันนี้
เดี๋ยวป้าแมวแนะนำนะ
ชายชนนะคะ
โอ้
อันนี้ชายชนโอ้โห
ค่ะชายชนอยู่ที่หนึ่งพันบาทค่ะป้าแมวขายนะ
โอ้
หนึ่ง
คะหนึ่ง
โห
พันบาท
ค่ะหนึ่งพันบาทนะคะไซส์นี้แล้วก็มารัตนสินป้าแมวปล่อยที่เก้าร้อยบาทค่ะ
อืม
นะคะสวยๆเลยค่ะ
ถ้าใครอยากซื้อติดต่อป้าแมวได้ที่เบอร์อะไรนะคะ
ศูนย์เก้าสามสองแปดหกหนึ่งหนึ่งแปดเก้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวขออีกรอบนึงค่ะป้าแมว
ศูนย์เก้าสามสองแปดหกหนึ่งหนึ่งแปดเก้าค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ต่อมาก็เป็นชนะศึกนะคะนี่ค่ะชนะ
โอ้
นี่ชนะศึก
ศึก ค่ะป้าแมวปล่อยอยู่ที่สี่ร้อยบาทค่ะ แล้วก็มาตอนนี้เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนลืมเหมือนกัน
ค่ะ
เศรษฐีสุพรรณค่ะ เศรษฐีสุพรรณปล่อยที่ห้าร้อยบาทค่ะ
อืม ห้าร้อยบาทนะคะ
ค่ะ แล้วต่อมาเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ
ค่ะ
ปล่อยที่แปดร้อยบาทค่ะ
โอ
ด้าน้นู้นก็มีค่ะน้องฝ้าย
โอ้โหเป็นดงเลยครับ
อุ้ยท่านผู้ชม
ต้นอะไรครับเนี่ยป้าแมว
ปีนพเก้าด่าง
ดงนพเก้า
เท่าไหร่ครับนภา
นพเก้าป้าแมวปล่อยอยู่ที่มันมีแต่ละไซส์เนาะพัน
มัน
อ่า
หนึ่งพันสองแล้วหน้าเต็มหน้าเต็ม
ไม่เหมือนกันนะคะ
แต่หน้าเต็มคือมีสามหน้านะคะมีขาวชมพูเหลือง
อ๋อขาว
ป้าแมวปล่อยที่พันสองก็มีพันสามก็มี
โอเค ขาวชมพูเหลืองนะคะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะป้าแมว
อ่าหนึ่งพันขึ้นไปค่ะ
หนึ่งพันขึ้นไปนะท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์ป้าแมวแล้วก็ add ไลน์ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
add ไลน์มาขอดูรูปกันได้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้สะดุดตานี่ต้นนี้พรหมพิมานหรือเปล่าครับ
ค่ะผมพี่มานค่ะ
ป้าแมวปล่อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ป้าแมวปล่อยไปเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยโอ้โห
เก้าร้อยบาทนะท่านผู้ชมหืม
ป้ายแล้ว
เอฟหมดแล้ว
อ๋อลูกค้า
เอฟหมดแล้ว
F แล้ว โอ้ว่าแล้วป้าแมวไม่ได้แนะนำเลย
ค่ะ
นู่นไปฝั่งนู้นท่านผู้
อ่า
ไปเลยค่ะ
ชมหืม
โอ้โหบอลเทพทั้งนั้นเลย
ค่ะ อันนี้เป็น อ่าเพชรเจ็ดสีด่างแล้วที่ไม่ด่างป้าแมวปล่อยที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืม มีไม่ด่างลุ้นด่างใช่ไหมคะสองร้อยห้าสิบ
ค่ะรุ่นด่าง ค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะคะป้าแมว
ค่ะอันนี้เศรษฐีพันล้านค่ะน้องฝ้ายป้าแมวปล่อยอยู่ที่สองพันห้าร้อยบาทค่ะ
สองพันห้าร้อยบาทนะคะต้นละสองพันห้าร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่สวยด่างเทพ
แล้ว ต้นนี้คือ
เพชรเจ็ดสีด่างแล้วค่ะด่างเขาจะเหมือนแม่เขาเลยค่ะ
อืม แบบนี้เท่าไหร่คะ
ป้าแมวแบ่งปันให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ
เก้าร้อยบาท อ๋อ อันนี้คือเอาไว้ทำแม่ใช่ไหมคะป้าแมว
ค่ะ ใช่ใช่ไว้ให้ลูกค้าดูว่าแม่ส่วนนพเก้าที่ด่างเต็มหน้าคือเนี่ยค่ะจะเป็นเหลืองแบบนี้นะคะมาเหลืองเนาะ
อ๋อ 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 แบบนี้
เหลืองเขาจะมีชมพูขาวคือหน้าเต็มเขาจะมีสามหน้า
อ๋อ เหลืองก็คือสีเหลืองตรงนี้ใช่ไหมคะชมพูก็ที่
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
เปิดๆอยู่ข้างหน้านะคะ
ขาว
แล้วก็ขาว
ค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่คะป้าแมว
ตอนนี้ป้าแมวตั้งแม่ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเขาจะเป็นแบบนี้คือหน้าเต็ม
อ๋อ
แต่ว่า
อืม
อันที่ด่างชมพูมันก็สวยนะคะน้องฝ้ายเนี่ย ตัวนี้จะเป็นด่างชมพูเนาะ
ค่ะ อ๋อ ต้นนี้เท่าไหร่คะป้าแมว
ตอนนี้ป้าแมวปล่อยอยู่ที่พันสองร้อยบาทค่ะ
พันสองร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วต้นนี้ล่ะคะ
ต้นนี้พันหนึ่งลูกค้าเอฟไปแล้วนะคะ
อ๋อ พันหนึ่งลูกค้าเอฟไปแล้วด้วย โอ้โห
ใช่หมดแล้วค่ะ
โอ้โห
แล้วอันนี้ล่ะคะป้าแมว
อ่าตัวนี้เป็นมุกดาหารป้ายค่ะ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
หนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทนะคะ
ค่ะ
แล้วชมพูทวีปล่ะคะป้าแมว
ชมพูทวีปป้าแมวปล่อยอยู่ที่พันห้าค่ะ
พันห้านะคะ โห มีทั้งไม้เทพ แล้วก็บอนสีราคาหลักร้อยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะน้องฝ้าย
นี่ท่านผู้ชมเยอะมาก คือจากตอนนั้นที่ฝ้ายมายังไม่เยอะเท่าตอนนี้เลยนะ
อัน
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เก็บสะสมมาเรื่อย
ป้าแมวโห สุดยอดเลยค่ะ
กวนอูนี่ปล่อยอยู่กระถางเท่าไหร่ครับตัวนี้
ๆเก้าสิบบาทจ้า
เก้าสิบบาทโอ้โห
เก้าสิบบาทนะท่านผู้ชม
ค่ะ
อัน
แล้วค่าส่งป้าแมวคิดยังไงคะ
อ่ากระถางแรกอยู่ที่ห้าสิบต่อไปก็บวกสิบ บวกสิบถ้าซื้อ
อ๋อ
อืม
กับป้าแมวสามต้นสามกระถางก็จะถ้าส่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทจ้ะ
อ๋อก็คือ
ต้นเดียวก็อยู่ที่ห้าสิบบาท
ต้นเดียวก็คือถ้าซื้อต้นแรกห้าสิบต้นต่อไปบวกสิบนะคะ
ค่ะ
ถ้าสามต้นขึ้นไปก็จะ
เจ็ดสิบบาท
ให้เจ็ดสิบบาทเลยนะคะ
อันนี้เพชรพันล้านนะครับ
ค่ะที่พันล้านมีสองต้นอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
มีสองต้นในกระถางเดียวใช่ไหมครับโอ้โห
ค่ะถ้าสามต้นก็ขายอยู่ที่ร้อยแปดสิบบาท
อืม
อ๋อ
ลดให้นะคะ แล้วส่วนกวนอูฟอร์มสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะป้าแมว ขายให้อยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทท่านผู้ชม
เต็มกระถางเลย
แล้วอันนู้นอะไรคะป้าแมวสองต้นริมนั้นแปลกตามากเลย
อันนั้นคือหงดารุณค่ะ
อ๋อ อันนี้หงนารุน
ค่ะ
ใบยาวๆ แล้วไอ้สองใบนั่นล่ะคะ
อันนี้เป็นเป็นไก่อะไรนึกไม่ออกไม่ได้
อ๋อ
โหดารุณนี่แบ่งปันไหมครับ
มันนาน แบ่งปันได้ค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งปัน
เท่าไหร่ครับป้าแมว
แบ่งปันให้น้องฝ้ายไป
นี่ค่ะ
ที่น้องฝ้ายเป็นครูป้าแมว
อ๋อ
<laughs>
ป้าแมวก็เป็นครู อันนี้ค่ะป้าแมวคะเรามาขวานรังสรรค์เหรอคะ
มักกะวันลังสรรค์ป้าแมวปล่อยอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ
อ๋อสองร้อยบาทท่านผู้ชม โอ้โห
ค่ะ
สองร้อยบาท
นี่โอ้โหท่านผู้ชม
โอ้สองร้อยบาท
กินของหนู
สุด
สองร้อยคือคุ้มมากนี่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูปิดเองแม่ไม่เป็นไร
สองร้อยนะคะ แล้วต้นใหญ่เท่าไหร่คะป้าแมว
แม่อยู่ไหนคะ
ต้นกัดสีสวยๆอะค่ะนู่นเลย
ตอนนี้ป้าแมวปล่อยอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ
หกร้อยบาทนะคะท่านผู้
ร้อยบาท
ค่ะ
ชม อ๋อ
ส่วน หนุมานอมพระพาอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
หนุมานอุมพาร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะแล้วก็มาร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
อ๋อร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบนะคะ
แล้วก็สองร้อยค่ะน้องฝ้าย
แล้วก็สองร้อยนะ
ค่ะ แล้วส่วนเพชรเจ็ดสีอยู่ว่าสองร้อยห้าสิบ
เพชรเจ็ดสี
อยู่นู่นใช่ไหมคะ
ค่ะ อยู่นี่เลยค่ะแม่
อ๋อ
ต้องแหวกแหวกหก จะเป็นลักษณะนี้นะคะเพชรเจ็ดสีสองร้อยห้าสิบบาทรุ่นด่างนะ
โอเค สองร้อยห้าสิบบาทจะเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
รุ่นด่างค่ะ
โอเค เดี๋ยวฝ้ายไปดูถาดนู้นบ้าง
โอเค
นี่ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแม่พันธุ์ครับ
นี่ สวนป้าแมวน่ารักที่สุดเลย
น่ารักที่สุด
น่ารักมาก ดูนะคะ คือแต่ก่อนฝ้ายมาก็คือก็ประมาณนี้แหละเนาะแต่ว่าตอนนี้น่ารัก น่ารักกว่านี้
น่ารักกว่าเยอะ
โอ้แล้วเพชรเจ็ดสีต้นนี้เท่าไหร่คะป้าแมว
ป้าแมวขายสองต้นคือด่างด่างเขาจะด่างจะด่าง น้อยกว่าแม่นิดนึงสองต้นขายพันห้า
ค่ะ อ๋อสองต้นในกระถางพันห้าท่านผู้ชม
พันห้าร้อยบาท
ต้นนี้คุ้มมากนะคะ
มีหัวแล้วก็เขาก็มีตาเขี้ยวอยู่ข้างในแล้วค่ะ
อือฮึ
อ๋อสองต้นนะคะนี่
ค่ะ
พันห้านะคะ
ค่ะ
ด่าง ด่าง
ด่างค่ะด่าง
แล้ว ฝั่งนี้โอ้โหก็อุ้ยฝั่งนี้
จอมทัพนะคะน้องฝ้ายจอมทัพไซส์นี้ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อร้อยห้าสิบไซส์นี้ร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชม
ค่ะ
จอมทัพนะคะ
ค่ะ
แล้วไซส์ใหญ่เท่าไหร่คะป้าแมว
อันนี้ขายอยู่แบ่งปันค่ะสองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนั้นต้นอะไรคะแบบแหลมๆเยอะมากเลย
นี่ตัวนี้จะเรียกไผ่มณฑาทองค่ะ
อ๋อไผ่มณฑาทอง
แล้วแม่ก็ยัง จะเก็บไว้ให้ เยอะๆสักหน่อยไว้ไว้แบ่งปัน
อ๋อตั้ง โอเคค่ะ
ใช่
แล้วฝั่งนี้ไฟเห็นแบบ
ค่ะ ตัวนี้เป็นเป็นเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ
มี ต้นเนี้ยเหรอคะ
เจ้าฟ้าใช่ใช่เจ้าฟ้ากุ้งทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ แบบนี้เท่าไหร่คะป้าแมว
สวย ก็แม่ขายอยู่ที่ตัวด่างที่น้องฝ้ายจับแล้วก็แม่ปล่อยอยู่ที่แปดร้อยค่ะ
อ๋อแปดร้อยนะท่านผู้ชมเจ้าฟ้ากุ้ง
เจ้าฟ้ากุ้ง
โอ้
ค่ะ
เหมือนฝ้ายเคยได้ยินอยู่นะ
เจ้าฟ้ากุ้ง
สวยมากใบแปลกๆเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
ใบสวยมาก
แล้วก็จันหลุดเที่ยว
เจ้าฟ้ากุ้ง ต้นนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีไซส์เล็กด้วยเนาะป้าแมวเนาะ
ใช่ป้าแมวขายของกันเลยสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม สวยๆเลยนะคะ นี่โอ้โห เยอะมากท่านผู้ชม
ดูครับโอ้โฮ สวยมากครับ
อันนู้นพระรามหรือเปล่าคะป้าแมว
ใช่ค่ะน้องฝ้ายพระรามค่ะ
พระแม่เอ้ย <laughs> พระรามขายเท่าไหร่คะป้าแมว
พระรามเอาไปนี่ไปสี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาทนะท่านผู้ชมโอ้
โอ้โฮ
ไม่มีแล้วหมด
สวยมาก
หมดเหลือต้นสุดท้ายเลยนะคะ
หมดจะเก็บไปตั้งแม่
แล้วอันนี้คืออะไรคะป้าแมว
ไหนคะ ต้นนี้เป็นนางรากสดค่ะ
อ๋อแต่แผงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
รากสดแพง
อยู่ที่เท่าไหร่คะ
ขายพันพันห้านางรากสดป้าอยู่อยู่ตู้นู้น
เนาะ อ๋อนางรากสดป้ายก็มีนะผู้ชมโอเค นี่ นี่ป้าแมว ขายดีมากๆนะ ตอนนี้คือลูกค้าเข้าเลยนี่
โอ้โฮ รับ ลูกค้าเข้าตลอด
ค่ะป้าแมวก็ฝากช่องป้าแมวบอนสีด้วยนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณป้าแมวมากๆนะคะ
ก็ ค่ะ
โอ
สวัสดีครับ
เค เดี๋ยวเราไม่กวนป้าแมวแล้วนะท่านผู้ชม